วิธีการสั่งสมองคนหมดรักเนี่ย ให้กลับมารักคุณมากขึ้น กฎของการสร้างความขาดแคลน อยากให้เขาคลั่งรักต้องทำให้เขาเนี่ยเห็นค่าครับ กฎของการสร้างความขาดแคลนหมายความอะไรหมายความว่าคุณต้องมีวิธีการพูดแบบมี layer ครับสมมุติครับเขาทักมาว่างคุยหรือเปล่าต่างๆพวกนี้ ให้บอกว่าสักครู่หนึ่งพอดีกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวทักกลับไปห้ามบอกว่าว่างมีคนใหม่แล้วหรือยังสิ่งที่คุณควรตอบคือย้อนกลับไปว่าแล้วอยากให้ฉันมีหรือเปล่าคุณคิดว่าฉันมีหรือยังอะไอ้ต่างๆพวกนี้ที่มันดูเหมือนกับว่าคุณมีลูกล่อลูกชนในการพูดครับ 3.2 ครับจงทำให้เขาเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องมีเขาก็ได้ 3.3 ครับยิ่งมีคนสนใจคุณเยอะยิ่งมีเสน่ห์ครับสิ่งที่มันทำให้คุณดูไม่มีเสน่ห์ที่สุดเลย คือคุณทิ้งสังคมของคุณเอง คุณทิ้งเพื่อนสมัยเรียนคบหานู่นนี่นั่นกันคือเพื่อนรุ่นไหนก็ตามแต่คุณทิ้งคุณกะว่าชีวิตนี้อุทิศเพื่อครอบครัวความรักความสัมพันธ์1,000,000%สิ่งนี้ทำให้เสน่ห์ของคุณหายไป ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่990 บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ